คือแก้จมูกมา3 ครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้คงแบบปังมากชอบมากค่ะ ไปหลายคลินิกแล้วไม่มีใครทำได้เลย คุณหมอเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกลนะคะ เกลวรินทร์ธนูศิลป์ค่ะ วันนี้เกลจะมาแก้จมูกที่คิ้วคลินิกกับคุณหมอโตนะคะ สันจมูกของเกลมันดูตรงทื่อนะคะ แล้วก็ปลายจมูกงุ้มด้วย แกนเบี้ยวเอียงด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแก้จมูกที่คิ้วคลินิกนะคะ เพื่อที่จะมาปรับโครงสร้างให้ดูมีมิติและสวยมากขึ้นนะคะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมาก เดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณหมอกันเลยนะคะ ว่าคุณหมอจะใช้ซิลิโคนอะไรทำเทคนิคอะไรให้เกลนะคะ
สวัสดีครับ ผมหมอโตนะครับ ยุทธพงศ์ตั้งวินิตวันนี้เราอยู่กันที่คิ้วคลินิกครับ วันนี้เรามีเคสที่น่าสนใจนะครับ ก็คือน้องเกลสุดสวยของเรานั่นเองนะครับ จากที่หมอได้ ตรวจดูแล้วนะครับ ก็คือน้องเกลเนี่ยเป็นเคสที่เคยทำมาแล้วเนาะ
ค่ะ
สันจมูกเนี่ยอาจจะตรงเกินไปนะครับ ปลายเนี่ยโตเกินไป เหมือนกับค่อนข้างแข็งนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่เนาะ หมอก็จะใช้เทคนิคหลาย ๆ เทคนิคนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ทรงจมูกของน้องเกลเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นประมาณสวยหวานนะครับ เหมาะกับเทรนด์ของช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้ซิลิโคนนะครับ Mantis นะครับ USA นะครับ ซึ่งได้อย.ของประเทศไทยเนาะ เป็นซิลิโคนเกรดที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ ข้อดีของการใช้ซิลิโคนตัวนี้ก็คือมันจะมี reaction นะครับ หรือผลต่อร่างกายของเรานะครับ ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะ แล้วเราก็จะมาเหลาปรับแต่งนะครับ เพื่อให้เข้ากับน้องเกลมากยิ่งขึ้นหมอต้องถอดซิลิโคนอันเก่าออกมาก่อนเนาะ แล้วก็วินิจฉัยดูว่าโครงกระดูกด้านใต้เนี่ยของน้องเกลเนี่ยมีสูงต่ำตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ปรับแต่งตัวซิลิโคนเนี่ยเพื่อให้เข้ากับน้องเกลเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางคลินิกเราเนี่ยก็จะเหลาแต่งตัวซิลิโคนเนี่ยเคสต่อเคสอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เหมาะกับแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงจมูกก็จะออกมาได้เป็นทรงที่เขาเรียกตอนนี้คือ slope ปลายพุ่งนะครับ
ค่ะ
ทำให้จมูกเนี่ยก็จะดูสวยนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วตรงปลายที่โตๆของน้องเกลเนี่ยหมอก็จะใช้เทคนิคการแต่งกระดูกอ่อนนะครับ หรือเรียกว่าการแต่ง interdome นะครับทำให้ปลายของน้องเกลเนี่ยก็จะแคบลงนะครับ เราจะใช้หลังหูด้วยนะครับ ข้อดีของการใช้กระดูกหลังหูเนี่ยมาแต่งปลายเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มี reaction เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลังหูของน้องเกลเองก็เป็นเนื้อเยื่อของน้องเกลเองเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ เรามาแต่งปลายเนี่ยมันก็จะอยู่รอดนะครับ แล้วป้องกันการทะลุได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ปลายจมูกเนี่ยดูสวยเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวหมอก็จะวินิจฉัยให้นะครับสันเนี่ยก็จะ slope กว่านี้นะครับ มีความต่ำมากกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับมานะครับ แล้วก็มาสูงสุดที่บริเวณปลายเนาะ มันจะแอนนิดๆนะครับทำให้หน้าเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
การที่สันตรงแบบนี้นะครับ แล้วมาตกที่ปลายเนี่ยมันก็จะดูงุ้มเนาะทำให้ดูไม่สวยงามนะครับ ความกว้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยค่อนข้างกว้าง เย็บกระดูกอ่อน2ชิ้นนะครับ ส่วนปลายของจมูกเนี่ยเข้าด้วยกัน มันก็จะแคบลง หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผลการรักษาจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปดูกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเคสน้องเกลนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าผลการรักษาเป็นยังไงบ้างนะครับหมอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสั้นๆเนาะของน้องเกลก็คือเราถอดซิลิโคนแท่งเดิมออกเนาะใส่ซิลิโคนแท่งใหม่แล้วก็ปรับแต่งให้เข้ากับน้องเกลมากขึ้นนะครับทรงที่เราคุยไว้ก็คือเราจะทำทรง slope ปลายพุ่งเนาะให้หน้าสวยหวานมากยิ่งขึ้นนะครับทรงจมูกเนี่ย slope มาตั้งแต่หัวตานะครับลงมาสูงที่สุดตรงปลายพอดีนะครับปลายเราใช้เทคนิค intradermal suture นะครับเราทำให้ปลายจมูกของน้องเกลนะครับเล็กลงสามารถมองสังเกตเห็นได้นะครับอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับปลายเราใช้หลังหูนะครับมาลองทำเป็น shield graft นะครับอย่างที่หมอบอกไปแต่งปลายจมูกของน้องเกลเนี่ยให้พุ่งมาด้านหน้ามากขึ้นทำให้ได้ทรงที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับครับเดี๋ยวเรามาถามน้องเกลดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
คุณหมอมือเบามากค่ะไม่เจ็บเลยหลังหูไม่รู้สึกเลยค่ะแล้วก็ภูมิใจมากคือแก้จมูกมา3 ครั้งแล้วค่ะคือครั้งนี้คงแบบปังมากชอบมากค่ะทรงนี้อยากได้มานานแล้วไปหลายคลินิกแล้วไม่มีใครทำได้เลยคุณหมอเก่งมากค่ะขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ทรงที่ได้ถูกใจไหมครับ
ใช่โดนใจมากค่ะคุณหมอคือเป๊ะปังมากค่ะ
ทรงซิลิโคนนะครับของน้องเกลที่หมอดีไซน์ให้นะครับมันก็จะเริ่มสูงออกมาตั้งแต่ระหว่างหัวตากับหัวคิ้วนะครับเป็น slope ลงมาสูงที่สุดบริเวณปลายนะทำให้หน้าเนี่ยก็จะดูหวานมากยิ่งขึ้นนะครับทรงก่อนของน้องเกลเนี่ยก็จะเป็นตรงนะครับไม่มีจุดที่สูงที่สุดนะครับมันก็เลยทำให้หน้าเนี่ยดูแข็งนะครับเป็นสไตล์ที่ตอนนี้ไม่นิยมนะครับส่วนหน้าตรงนะครับก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าปลายจมูกของน้องเกลเนี่ยตอนแรกก่อนที่จะทำนะครับมีขนาดที่ใหญ่มากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ได้รับการปรับแต่งนะครับให้ปลายจมูกเนี่ยดูเล็กลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะทรงที่ได้เรียกว่าทรง slope ปลายพุ่งนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการขอคำแนะนำนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจ Facebook นะครับคิ้วคลินิกหรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับครับผมสำหรับวันนี้หมอโตและน้องเกลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ